สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทดสอบจะมารีวิวขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับเป็น DLP เทคโนโลยีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Optoma Projector รุ่น X316ST นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวสีขาวแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ Optoma X316ST ตัวนี้นะครับความสว่างนะครับ 3,400 ANSI ลูเมนนะครับ 3,400 ลูเมนนั่นเองนะครับ ความละเอียดนะครับ 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ Contrast Ratio 20,000:1 นะครับคุณผู้ชมครับค่า Contrast ตัวนี้เยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X316ST นะครับตัวนี้ มีช่องต่อ HDMI แล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับเป็น HDMI เรียบร้อยนะครับแล้วก็รองรับระบบภาพ 3D นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูทางด้านข้างนะครับว่ามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีช่องต่อวิดีโอแล้วก็ HDMI แล้วก็ VGA นะครับแล้วก็ Audio ต่างๆนะครับซึ่งมีช่องต่อครบทีเดียวนะครับตัวนี้รองรับระบบ 3D แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ความสว่างนะครับ 3,400 ลูเมนนะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ short throw นะครับก็คือ short throw ก็คือ short ก็แปลว่าใกล้ๆสั้นๆนั่นเองนะครับ short throw นะครับเราสามารถตั้งใกล้ๆจอแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับจอครับดูครับดูความห่างนะครับจากจอมาถึงโปรเจคเตอร์นะครับเราสามารถตั้งใกล้ๆแบบนี้เลยแล้วมันจะฉายสาดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า short throw นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือ Optoma Projector นะครับ เลน short throw มันจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะของเลน short throw นะครับมันจะไม่เหมือนกับเลนทั่วๆไปนะครับถ้าเลนทั่วๆไปมันจะไม่โค้งมนแบบนี้นะครับตัวนี้ เลนโค้งมนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะทำการฉายแล้วก็สาดขึ้นกำแพงได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งเลยเราตั้งเขาเรียกอะไรครับตั้งหมอบกับพื้นแบบนี้เลยนะครับโดยปกติเวลาที่ผมรีวิวโปรเจคเตอร์ผมจะหาโต๊ะหาเก้าอี้นะครับมารองรับนะครับแต่ตัวนี้สำหรับเจ้า Optoma X316ST ตัวนี้นะครับไม่ต้องเลยครับวางนอนหมอบกับพื้นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ short throw นะครับเวลาฉายแสงมันจะสาดขึ้นข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับจะกำลังจะทดสอบนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X316ST แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดเครื่องเสียงไปเสียบปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อทำการเปิด เสียบปลั๊กเรียบร้อยก็จะเปิดเครื่องเลยนะครับกดปุ่ม power ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ มาดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Optoma ST นะครับOptoma X316ST นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ short throw นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสามารถฉายสาดขึ้นไปได้เลยนะครับบริเวณจอข้างบนนะครับ ตัวนี้สำหรับ Optoma ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,400 ลูเมนนะครับถือว่าสว่างเยอะทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับ ผมทำการฉายแล้วก็ ตั้งบนพื้นแบบนี้เลยนะครับแต่ดูครับดูหน้าจอนะครับดูหน้าจอที่มันฉายได้นะครับใหญ่นะครับเพราะว่าเป็น short throw นะครับเดี๋ยวผมจะ ปรับนะครับผมจะปรับความสว่างให้มันแจ่มๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เมื่อทำการโฟกัสได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูอีกสักครู่นะครับดู นี่นะครับก็ถือว่าชัดแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปดูชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับไปดูชั่วโมงนะครับว่าใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูชั่วโมงมาดูแรมนะครับมาดู RAM setting นะครับ แรมอยู่ตรงไหนครับนี่ครับ แรมนะครับใช้ไปแค่195ชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้ได้ถึงถ้าโหมด Eco ใช้ได้ถึง 8,000 ชั่วโมงนะครับแต่นี่ใช้ไปแค่195 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สำหรับสเปคเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือโปรเจคเตอร์ Optoma นะครับเป็นรุ่น X316ST นะครับสำหรับสเปคนะครับย้ำอีกครั้งนะครับความสว่าง 3,400 ลูเมน contrast ratio 20,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมนั่งใกล้จอกันไปนะครับเวลาที่เราถ่ายคลิปนะครับคุณผู้ชมครับมันเต็มจอมากนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเห็นจอไหมครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันจอใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปนะครับเข้าไปในโปรแกรมฉายภาพยนตร์นะครับเดี๋ยว add ไฟล์หนังก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเรื่อง อะไรครับ เรื่องนี้แหละครับนี่ครับ
เนย หนูเป็นหัวหน้าทีม
นี่ครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับดูใกล้ๆเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
และพี่แก้ว
โปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วจออยู่ข้างหน้าดูมัน
หนูเป็นพี่สาวคนโต ดูแลลูก
ฉายสาดขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
โชคดีนะ
เปิดไฟนีออนไว้1หลอดด้วยนะครับให้แจ่มๆเลยนะครับนี่ 3,400 ลูเมนนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับปิดไฟเรียบร้อยดูครับดูฉายได้จอใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับดูแสงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดูโปรเจคเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ก็เพราะว่าเป็นความลับไง
นี่ครับ อยู่ใกล้ๆจอนะครับไม่ห่างจอเลยนะครับแต่เขาเรียกว่า short throw นะครับคุณผู้ชมครับดูครับดูความสว่างดูความแจ่มนะครับนี่ครับ ดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมา short throw นะครับของเจ้าโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ เรื่องแสงไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องแสงนี่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับ Optoma นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าฉายใกล้ๆนะครับ แต่ดูจอนะครับ ดูที่มันฉายขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ เกือบเต็มจอนะครับ ระยะห่างเนี่ยประมาณ 1 เมตรกว่าๆเท่านั้นเองครับนี่ครับ นี่โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ฮอดบ้านฮอดช่อง
นี่โปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชม short throw นะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X316ST นะครับ ตัวนี้เป็น short throw นะครับ อธิบายคำว่า short throw นะครับ ก็หมายคำว่า short ก็คือใกล้ๆสั้นๆนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ short throw ก็คือการฉายในขณะที่ตั้งโปรเจคเตอร์ใกล้ๆกับจอนะครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ดูครับตั้งใกล้ๆจอเองนะครับ แต่สามารถฉายได้จอใหญ่แล้วก็เต็มจอเลยนะครับนี่ครับนี่จอผมมีจอภาพยนตร์ที่จะทดสอบนะครับ วันนี้ นี่คือ Optoma X316ST นะครับ ความสว่าง 3,400 ลูเมน Contrast Ratio 20,000 ต่อ 1 นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ Contrast 20,000 นะครับ Contrast 20,000 ต่อ 1 นะครับ ดูลำแสงของ short throw นะครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ พุ่งออกมาใกล้ๆจอแบบนี้แหละครับ แล้วก็ได้เต็มจอเลยดูความสว่าง ดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ Optoma ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเครื่องสวยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้า Optoma X316ST นะครับความสว่าง 3,400 ลูเมน ชั่วโมงใช้ไปแค่ 195 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ หลอดใหม่ใสกิ๊บนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้ได้มากถึง 8,000 ชั่วโมงนะครับในโหมด Eco นะครับดูนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดไหมล่ะครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปฉายกลางแปลงนี่ตั้งใกล้ๆได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นคอกลางแปลงนี่ไม่ควรพลาดนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Optoma ตัวนี้นะครับ นี่คือ Optoma X316ST นะครับ ความสว่าง
เซิงแมงเนี่ย
3,400 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับขาย 6,500 บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกียรติจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ